หมดหรือยังในรุ่นนี้ Hilux Pro ยังไม่หมดมันไม่ได้หนึ่งสามห้ากำลังเข้ามาครับ คุณเจษฎาบุญทาสี ใช่ไหมไอ้สองศูนย์เจ็ดหรือเปล่า ไม่ใช่หนึ่งสามหนึ่งสามห้าเหรอ
หนึ่งสามห้า
วรวุฒิสุชิตา
อ่า
น้องบุ๊กไก่ซิ่ง ช่างแจ็คบางยะแพรก
เอาอีกแล้วคันนี้
แล้วทำไมไม่ทำเป็นช่างแจ็ค One Make Race ไปเลยวะ
<laughs> คันนี้นี่หกร้อยเก้าสิบม้าครับเวลาดีสุดคือ เก้าจุดแปด เอาอีกไหมจะลองอีกไหม
ไม่มีอะไรจะเสีย
จัดไป
เก้าจุดแปด
นะเหมือนเวลาเดิมเฮ้ยก็มีไอ้นี่ที่ตูดด้วยเนี่ย
ที่ก้น
ที่ก้นเฮ้ยมันหอมจริงไงเฮ้ยไอ้ไอ้น้ำเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเอาไว้ทาขมับอะไรทาจมูกอะเออกลิ่นเดียวกันกลิ่นเดียวกันหอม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 
ที่เดียวกันเขาเขาตั้งใจทำเปเปอร์มินต์อะ
ครับ
เฮ้ยง่วงๆแบบนี้พญานาคเปิดบูธยังฮะ
เออนะ
เออพญานาคสักสักกระใสเนี่ยจะดีมากอะ
ยาธาตุสี่
เออ
เอาเอาแบบแข็งๆเลยนะขวดไงขวดมัน
เจม
นะ
ฟังเสียง
อะไรโอ้โห
ไม่ใช่นิ้วนะไปคิดเอาเอง
อะไร <laughs> ต้องเป็นกระ
นะ
กระแน่ๆเลย
อ่าใช่
กระบอกไม้ไผ่
ใช่กระบอกไม้ไผ่เปเปอร์มินต์อันนี้แหละ
ครับผม มา <laughs> โอ้ยทางแจ็คดูนะดูนิ้วเขานะ
โอ้โหแหวนหน้าหน้าตัดนิ้วชิบหายช่างแจ็คคุณเนี่ย
<laughs> กล้ามแขนขวานี่จะใหญ่กว่าใหญ่กว่าทางซ้ายนะแขนขวาใหญ่กว่าทางซ้าย
ห้าบาทมึง แหวนวงนั้นต้องห้าบาทอ่ะ
เออลูกค้าเยอะขนาดนี้ไปครับไฮลักซ์มาดูกันครับคันนี้
เก้าจุดแปดผมพูดอยู่
อ่า เก้าจุดแปด โอเคเวลาดีสุดเขาก็ เก้าจุดแปด น้องบุ๊กไก่ซิ่งหน้าเชิดออกไปแล้ว
ขอเป็นเก้าเก้าได้ปะ
มีเปลี่ยนตัวโอ้โหนิดเดียว
เดียว
นิดเดียว สิบจุดศูนย์ศูนย์สอง ครับแต่โอเคให้อันนี้ให้ให้ให้
ก็แก้เหงานะครับท่านผู้ชมที่ดูอยู่เฮ้ยพี่โก้เดาทำไมไม่มันบางทีก็ต้องมีหาอะไรเล่นบ้าง
อ่า
นะครับให้มันจะได้มีกิมมิคหน่อยนะครับ
ทางบ้านก็เดากันได้ก็ลองดู
ก็ลองเดากันดู
เออ
นะครับ